สวัสดีนะครับ คราวนี้จาก สิ่งที่โจทย์ต้องการเขาให้เลข 1 2 3 4 5 6 มา แล้วเขาก็ให้ช่องว่างอยู่ 6 ตำแหน่ง เขาต้องการให้เราคูณกันแล้วให้ได้คำตอบที่มาก อยากได้คำตอบที่มากหลักการคูณ ตัวตั้งต้องมาก ตัวคูณต้องมากถึงจะได้คำตอบมาก ดังนั้นตัวเลขที่เราเลือกมาข้อนี้ครับ เราต้องเลือกตัวคูณก่อน ใน 6 ตัวนี้ตัวที่มากที่สุดคือเลข 6 ดังนั้นเราจะเอา 6 มาเป็นตัวที่มากที่สุดที่เราจะเป็นตัวคูณ ส่วนตัวตั้งเราก็จะต้องให้เรียงให้มากที่สุด อยากจะให้มากหลักหมื่นต้องมากที่สุด ก็จะเหลือเลข 5 แล้วก็เรียงเลยครับ 5 4 3 2 1 แล้วเราก็ทำการคูณเลย6คูณ1ได้ 6 6คูณ2ได้12ใส่2ทด1ต่อไป6คูณ3 18บวก1เป็น19ใส่9ทด1ต่อไป6คูณ4 24บวก1 25ใส่5ทด2 6 5 30บวก2 32ดังนั้นข้อนี้ผลคูณที่มากที่สุดที่เป็นไปได้ คือ 325,926 ครับ ต่อไป เราต้องการคำตอบที่น้อย อยากจะได้คำตอบน้อย ตัวตั้ง ต้องน้อย ตัวคูณ ก็ต้องน้อย แต่เราต้องเลือกตัวคูณก่อนครับ เพราะตัวคูณเราจะพาไปเจอทุกตัวเลยในตัวตั้ง ดังนั้นตัวคูณเราก็เลือกอยากได้คำตอบน้อยๆ เราก็เลือกตัวคูณน้อยๆสิ ตัวนี้ตัวที่น้อยที่สุดก็คือเลข1ตัวตั้งก็ต้องน้อยเช่นกัน อยากให้น้อยๆหลักหมื่นต้องน้อยที่สุด ก็คือ2 3 4 5 6หลักหมื่นน้อยคำตอบก็จะน้อย ถ้าหลักหมื่นมากคำตอบก็จะมาก ทดสอบง่ายๆเลยถ้าผมลองเปลี่ยนจากเลข2ไปเป็นเลข6 60,000คูณ1ก็ได้ 60,000แต่ถ้า 20,000คูณ1ก็จะได้ 20,000เลขมันก็จะน้อย อ่ะก็ลงมือคูณ อะไรก็ตามคูณ1ก็ได้ตัวนั้น1คูณ6ก็ได้6 1คูณ5ก็ได้5 1คูณ4ก็ได้4 1คูณ3ก็ได้3 1คูณ2 1คูณ2ก็ได้ 2 ดังนั้นคำตอบที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้ คือ 23,456 ครับ เสร็จเรียบร้อย